แข่งชู้ตบาสใครชนะเอารองเท้าคู่ใหม่ไปเลย
เอาเรื่องไป เริ่ม
บอกเลยพ่อกอล์ฟหวานเจี๊ยบวันนี้ได้ขมปีแน่นอน
ขมเลยล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เน้นๆ โอเค
เฮ้ย
เน้นๆไอ้
อะไรวะ
โอเค อุ้ยดูทรงได้ชนะละ เอ้า โยนไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโยนบาสผม เฮ้ยเดี๋ยว
ผมยิงมาสองลูก
อะไรวะ
อ่ะ
Yes ไม่
เกม เฮ้ย
โอเค
เออ ให้คุณถอยเกินเปล่า
ไม่
เออ
เอ้ย เตะไปเพื่อ
เย้
Yes มาผมยังไหว
เย้
เฮ้ยผมลงนะอ้าว ไอ้นี่โคตรขี้โกง
เอา
เตะบาสสองครั้ง